ยามเช้าอันเงียบงันในหมู่บ้านชนบทเล็กๆ จังหวัดเลยอากาศเย็นกำลังดีแสงแดดอ่อนๆส่องลอดผ่านแนว ต้นมะม่วงหน้าบ้านไม้ หลังเก่าที่มุงหลังคาด้วยสังกะสีขึ้นสนิมคุณยายทิพย์อายุ 74 ปีถือบัวรดน้ำเก่าๆ เดินออกมาหลังบ้านร่างกายของเธอผอมแห้ง หลังจากผ่านชีวิตที่เหน็ดเหนื่อยมาทั้งชีวิตเธอเดินผ่านแปลงผักที่ปลูกเองด้วยมือตลอดหลายสิบปีต้นผักบุ้งกำลังโตผักชีหอมกำลังฟูและกลิ่นของดิน หลังฝนเมื่อคืนทำให้เธอเงยหน้าขึ้น สูดหายใจลึกอย่างมีความสุขแต่เพียงครู่เดียวเธอรู้สึกแน่นหน้าอกคลื่นไส้และแขนซ้ายชาวูบราวกับ มีบางสิ่งบีบหัวใจของเธอให้แน่นขึ้น เรื่อยๆคุณยายทิพย์ทรุดตัวลงช้าๆขณะมือยังกุมหน้าอกบัวรดน้ำหล่นลงพื้นเสียงกระแทกดังขึ้น พร้อมกับเสียงหายใจขาดห้วงของหญิงชราเพียงลำพังที่นอนแน่นิ่งอยู่กลางสวนผักที่เธอรัก ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครเห็นเธอไม่สามารถเรียกใครได้ เพราะเธออยู่เพียงลำพังในบ้านเก่าๆ หลังนั้นนานหลายนาทีผ่านไปจนเสียงแมวที่เลี้ยงไว้ เริ่มร้องและวิ่งไปตามถนนลูกรังที่เงียบสงบบังเอิญมีเพื่อนบ้านที่ชื่อป้าสายหยุดขี่จักรยานผ่านมาเห็นเข้าจึงรีบวิ่งมาดูก่อน จะตกใจสุดขีดแล้วตะโกนเรียกเพื่อนบ้าน นี่ก็คนช่วยกันหามคุณยายทิพย์ขึ้นรถกระบะไปโรงพยาบาลใกล้ที่สุด หมอวินิจฉัยว่าเป็นภาวะหัวใจวายเฉียบพลันโชคดีที่ถึงมือหมอทันจึงรอดชีวิตมาได้แต่อยู่ในภาวะต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด เมื่อคุณยายทิพย์ฟื้นขึ้นมาในโรงพยาบาลแสงไฟขาวเย็นที่ส่องลงมาจากเพดานทำให้เธอรู้สึกเหมือนตัวเองยังอยู่ในความฝันเธอหันมองซ้ายขวาอย่างเชื่องช้าไม่มีลูกหลานอยู่ข้างเตียงมีเพียงเสียงนาฬิกาเดินและเสียงคนไข้เตียงข้างๆไอเบาๆพยาบาลเวรเห็นว่าเธอตื่นแล้ว จึงรีบเข้ามาเช็ดตัวให้พร้อมถามว่ามีญาติไหม จะให้ติดต่อใครไหมคุณยายทิพย์จึง บอกชื่อดวงใจลูกสาวคนโตวัย 50 ปีที่อาศัยอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่ และไม่เคยกลับมาเยี่ยมแม้แต่งานศพสามีของเธอผ่านมาหลายปีโทรศัพท์ถูกพยาบาลต่อสายยอให้ผ่านมือถือของโรงพยาบาลเสียงของดวงใจฟังดูรำคาญมากกว่าเป็นห่วง แม่ยังงอไม่ตายเหรอ คือประโยคแรกที่เธอได้ยินทำให้หัวใจที่เพิ่งฟื้นตัวของคุณยายแทบหยุดเต้นอีกครั้ง หลังจากนั้น2 วันดวงใจเดินทางมาที่โรงพยาบาล พร้อมลูกชายชื่อกฤษเด็กหนุ่มหน้าตาดีแต่แววตาเย็นชากลิ่นบุหรี่ และเหล้ายังติดเสื้อผ้าอย่างชัดเจน เขามองคุณยายด้วยสายตาเบื่อหน่าย ก่อนจะนั่งลงแล้วพูดกับแม่เบาๆว่า แม่อย่าลืมถามให้แน่นะว่าบ้านชื่อใครโฉนดอยู่ไหน จะได้ทำเรื่องเปลี่ยนชื่อก่อนมันตายจริง คุณยายได้ยินทุกคำน้ำตาค่อยๆไหลออกจากหางตา โดยไม่รู้ตัวเธอแสร้งทำเป็นหลับเพราะไม่อยากให้ใครเห็นว่าเธอรู้สึกยังไงบางทีเธออยากตายเสียตอนนั้น จะได้ไม่ต้องฟังประโยคพวกนั้นซ้ำอีกวันที่เธอออกจากโรงพยาบาลดวงใจบอกว่ามีประชุมด่วน ไม่สามารถอยู่ต่อได้กฤษทำทีเหมือนจะช่วยแต่กลับบ่นว่าไม่มีเงินค่าน้ำมันรถ ให้พาไปส่งบ้านคุณยายจึงเรียกแท็กซี่เองโดยใช้เงินเก็บก้อนสุดท้ายที่มีในบัญชีธนาคารพอกลับถึงบ้านประตูก็ปิดสนิทกลอนยังคล้องไว้จากภายในต้องใช้แรงเธอมาก ในการเปิดออกบ้าน ทั้งหลังเต็มไปด้วยฝุ่นใยแมงมุม และกลิ่นอับที่ไม่เหมือนบ้านหลังที่เคยเป็นแหล่งอบอุ่นของลูกหลานในอดีตเธอเดินช้าๆเข้าไปเปิดตู้เย็นที่ว่างเปล่าหยิบกล่องยาออกมาดูก็พบว่ายาหัวใจหมดตั้งแต่ก่อนเธอล้มลงเสียอีก คืนนั้นเธอนอนตัวสั่น เพราะไม่มีผ้าห่มอุณหภูมิยามค่ำคืน ในชนบท ทำให้กระดูกที่อ่อนแอของเธอปวดระบมไปทั้งตัวเช้าวันถัดมากฤษโผล่มาหน้าบ้านในสภาพเมาเหมือนจะมาช่วยดูแลแต่ความจริงแล้ว มาขอเงินเขาบอกว่าแม่ให้มาเอาเงินไว้ซื้อยากับของกินแต่คุณยายรู้ดีว่า หากให้ไปเงินจะไม่เหลือไปถึงร้านขายยาแน่นอน เธอจึงบอกว่าไม่มีเงินสดเหลือแล้วกฤษทำหน้าบึ้งก่อนจะคว้าเอาโทรศัพท์ของเธอไปบอกว่าจะเอาไปขายแล้ว เดินจากไปโดยไม่เหลียวหลังทิ้ง ให้หญิงชราอยู่กับความเงียบอีกครั้งมือที่สั่นเทาของคุณยายพยายามหยิบผ้าห่มเก่ามาห่ม ร่างกายที่ยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่ทำให้เธอหน้ามืดล้มลงที่บันไดหน้าบ้านโชคดีที่ป้ามะลิบ้านข้างๆเห็นเขารีบวิ่งมาช่วยพยุงขึ้น เตรียมแผลและให้เธอดื่มน้ำอุ่นป้ามะลิถามว่าทำไมไม่มีลูกหลานดูแลคุณยายยิ้มจางๆแล้วบอกว่าเขายุ่งกันหมดคำพูดสั้นๆที่เต็มไปด้วยความเศร้าสายตาของป้ามะลิเริ่มแดงทันใดนั้นเธอก็เดินไปต้มข้าวต้มเอามาให้คุณยายพร้อมกับเช็ดบ้านให้แบบไม่พูดอะไรเลยเธอรู้แล้วว่าคุณยายไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่าแค่ใครสักคนที่จะไม่ปล่อยให้เธอตายอย่างเงียบๆบนเตียงไม้ผุๆกลางบ้านที่เธอสร้างหนัก ห้วยน้ำพักน้ำแรงตลอดชีวิตของเธอเอง2 วันผ่านไปหลังจากที่ป้ามะลิมาช่วยดูแลและเช็ดตัวให้คุณยายทิพย์ก็ยังคงรู้สึกเจ็บตรงบ่าซ้ายและหัวใจยังเต้นผิดจังหวะในบางช่วงเวลาร่างกายของเธอยังอ่อนแรงจนลุกเดินลำบากความรู้สึกโดดเดี่ยวกัดกินใจเธอทุกเช้าเมื่อแสงแดดลอดผ่านหน้าต่างไม้กระดานเก่าที่ผุกร่อนลงตามกาลเวลาเธอพยายามหุงข้าวเองแต่ไฟที่เตาก๊าซไม่ติดหม้อหุงข้าวไฟฟ้าก็มีรอยขาดของสายไฟเธอจึงเดินไปเปิดตู้เก็บของหยิบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่เหลืออยู่ถุงเดียวมาต้มกับน้ำร้อนที่ป้ามะลิทิ้งไว้ให้แล้วนั่งกินเงียบๆโดยไม่แม้แต่จะเปิดโทรทัศน์ในใจเธอ รู้ดีว่าหากเธอเป็นอะไรขึ้นมาอีกครั้งอาจไม่มีใครมาช่วยได้ทันไม่ว่าจะโทรหาลูก หรือหลานก็ไม่มีใครรับหรือไม่ก็อ้างว่ายุ่งอยู่ทุกครั้งที่เธอหยิบมือถือขึ้นมาแล้วเห็นว่าระบบปิดบริการเพราะไม่มีเงินเติมก็ยิ่งเหมือนชีวิตของเธอถูกตัดขาดออกจากโลกใบนี้ไปอีกขั้นหนึ่งวันหนึ่งคุณยายเดินไปหน้าบ้านช้าๆแล้วเห็นนกกริดยืนพิงเสารั้วหน้าบ้านสูบบุหรี่โดยไม่สนใจว่าเป็นเวลาเช้าหรือไม่เขาหันมามองแล้วถามว่ามีเงินไหมผมจะเอาไปเติมน้ำมันคุณยายตอบเสียงเบาว่าไม่มีและกำลังจะหันหลังกลับเข้าบ้านแต่กฤษเดินตามมาแล้วพูด เสียงแข็งก็แค่ยกบ้านนี้ให้แม่ผมซะจะได้จบไม่ต้องลำบากแบบนี้คุณยายชะงักเท้าใจสั่นหันกลับไปมองหลานชายที่เธอเคยอุ้มเมื่อยังเป็นทารก ตอนนี้กลายเป็นคนที่พร้อมจะผลักเธอออกจากบ้านที่เธอสร้างมาด้วยสองมือเธอไม่ตอบอะไรเพียงแค่เดินกลับไปที่ห้องแล้วปิดประตูเงียบๆในตอนเย็นวันเดียวกันป้ามะลิก็มาเยี่ยมอีกครั้งพร้อมข้าวกล่องที่ทำเองร้อนๆเธอนั่งคุยกับคุณยายและเริ่มพูดว่ายายอย่าโกรธฉันนะฉันอยากช่วยจริงๆมีเด็กนักศึกษาคนหนึ่งที่ฉันรู้จักเธอเรียนพยาบาลกำลังหางานดูแลคนป่วยพอดีฉันอยากให้เธอมาช่วยดูแลยายช่วงนี้คุณยายทิพย์ลังเลแต่ก็ตอบตกลงในที่สุดเพราะเธอรู้ว่าในสภาพแบบนี้เธอไม่สามารถอยู่คนเดียวได้นานอีกต่อไปวันรุ่งขึ้นโสภา เด็กสาวอายุประมาณ20ต้นๆผิวคล้ำหน้าตาใจดีเดินทางมาพร้อมกับกระเป๋าเป้ใบใหญ่เธอกล่าวทักทายอย่างสุภาพและอ่อนโยนก่อนจะเริ่มจัดยาวัดความดันและจัดบ้านให้เรียบร้อยโสภาดูแลคุณยายด้วยใจไม่ใช่เพียงเพื่อค่าจ้างเธอฟังคุณยายเล่าเรื่องเก่าๆอย่างตั้งใจไม่เคยแสดงความเบื่อหน่ายแม้แต่ตอนที่คุณยายเล่าเรื่องซ้ำๆก็ตามคุณยายเริ่มหัวเราะได้บ้าง และรู้สึกว่าชีวิตเธอยังมีคนฟังยังมีใครบางคนอยู่ข้างๆแม้ไม่ใช่ลูกหลานแท้ๆวันหนึ่งในขณะที่โสภากำลังจัดยารายสัปดาห์ให้คุณยายอยู่ที่โต๊ะไม้หน้าบ้านกฤษก็ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาเสียงดังรบกวนเขาหยุดรถและตะโกนว่ายายพ่อแม่ผมจะมาทำเรื่องที่อำเภอเรื่องบ้านวันพรุ่งนี้เตรียมเอกสารไว้ด้วยนะ โสภาหันมองอย่างตกใจคุณยายพยายามลุกขึ้นด้วยความตกใจแล้วเดินออกไปหน้าบ้านอย่างช้าๆฉันยังไม่ตายนะยังมีสติ ยังไม่ได้ยกบ้านให้ใครเสียงของคุณยายดังพอจนเพื่อนบ้านหลายคนเริ่มแอบมองกฤษหันมองรอบตัวอย่างอึดอัด ก่อนจะพูดเสียงเบาว่าก็แค่จะเอาไปจัดการแทนให้ง่ายดีจะได้ไม่ต้องยุ่งยากแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปโดยไม่รอคำตอบวันนั้น เองโสภาเริ่มเสนอความคิดให้คุณยายเขียนพินัยกรรมอย่างถูกต้องเธอพูดเบาๆว่ายายคะถ้ายายอยากให้บ้านหลังนี้เป็นของยายจนวันตายก็เขียนพินัยกรรมไว้เถอะนะคะกันไว้ดีกว่าแก้คุณยายคิดอยู่หลายวันและในที่สุดก็ตัดสินใจเดินทางไปที่อำเภอกับโสภาในวันจันทร์ถัดไปเพื่อปรึกษานิติกรเมื่อเรื่องราวเริ่มเข้าสู่การปกป้องสิทธิ์ของตัวเองคุณยายเริ่มรู้สึกมีพลังขึ้นอีกครั้งราวกับคนที่เคยสิ้นหวัง ลัวได้รับโอกาสใหม่เธอเริ่มออกไปเดินเล่นรอบหมู่บ้านกับโสภาในตอนเย็นได้พูดคุยกับเพื่อนบ้านอีกครั้งและเริ่มหัวเราะเวลาที่ฟังเรื่องตลกแม้จะเป็นเพียงแค่เรื่องขำขันจากตลาดนัดวันหนึ่งพระจากวัดใกล้บ้านมาทำบุญให้ที่บ้านคุณยายในวันพระใหญ่คุณยายจึงเล่าว่าอยากไปวัดอีกอยากนั่งสมาธิอยากสวดมนต์พระจึงแนะนำให้เข้าร่วมกลุ่มผู้สูงอายุที่มีกิจกรรมทุกวันเสาร์ซึ่งโสภาก็อาสาจะพาไปด้วยวันเสาร์แรกที่คุณยายเข้าวัดเธอนั่งเงียบๆอยู่ข้างกลุ่มผู้สูงวัยคนอื่นๆฟังพระเทศน์เรื่องการไม่ยึดติดกับสิ่งภายนอก ขณะนั้น หนเธอมองไปที่พระอาทิตย์ยามเช้าที่กำลังขึ้นพ้นทิวไม้แล้วก็ยิ้มบางๆเธอคิดในใจว่าแม้ชีวิตจะผ่านอะไรมามากมาย แต่ตอนนี้เธอยังมีโอกาสได้หายใจได้ยิ้มและได้เลือกว่าจะใช้เวลาที่ยังเหลืออยู่นี้อย่างไรโดยไม่ต้องให้ใครมาควบคุมอีกต่อไปเธอกลับบ้านวันนั้นพร้อมกับถุงผักจากเพื่อนในกลุ่มและหัวใจที่อบอุ่นขึ้นเล็กน้อยเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนที่เธอรู้สึกว่าเธอยังมีคุณค่าในโลกใบนี้ เย็นวันหนึ่งหลังจากที่คุณยายทิพย์กลับจากวัดกับโสภาเธอก็เดินเข้าบ้านพร้อมถุงผักสดที่เพื่อนในกลุ่มผู้สูงวัยมอบให้กลิ่นของต้นหอมและใบโหระพาทำให้เธอคิดถึงวันที่เธอยังทำอาหารให้หลานกินอยู่ทุกเย็นวันนี้ต่างจากวันเก่าๆเพราะหัวใจของเธอเริ่มกลับมามีชีวิตอีกครั้งแม้จะยังมีอาการปวดบ้างเล็กน้อยแต่เธอก็สามารถเดินนอได้ โดยไม่ต้องพยุงโสภาเห็นคุณยายมีแรงใจมากขึ้นจึงชวนเธอทำสวนหลังบ้านเล็กๆพวกเขาช่วยกันพรวนดินปลูกต้นพริกต้นโหระพาและมะเขือเปราะเสียงหัวเราะของหญิงชรากลับมาอีกครั้งมันเป็นเสียงหัวเราะเบา ฮาที่สะท้อนความอบอุ่นและความหวังโสภาแอบถ่ายคลิปสั้นๆเก็บไว้เป็นความทรงจำขณะคุณยายกำลังหัวเราะด้วยรอยยิ้มอย่างสดใสซึ่งเธอบอกว่าจะส่งให้แม่ของเธอดูเป็นแรงบันดาลใจในการฟื้นฟูใจของผู้สูงอายุอีกหลายคนที่ยังปิดตัวอยู่ภายใต้ความโดดเดี่ยววันรุ่งขึ้นคุณยายตัดสินใจหยิบโทรศัพท์มือถือที่โสภาช่วยซื้อใหม่ให้ขึ้นมาโทรหาดวงใจเสียงปลายสายรับช้าและพูดห้วนๆว่าแม่มีไรคุณยายลังเลแต่ก็พูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่าแม่ไม่ยกบ้านให้ใครนะแม่ยังอยู่ดีและจะอยู่ต่อไปจนกว่าจะหมดลมหายใจบ้านนี้แม่สร้างมากับตา ไม่มีใครจะมาเอาไปได้ง่ายๆ สิ้นเสียงพูดเงียบไปครู่หนึ่งก่อนที่ดวงใจจะพูดกลับมาว่า แม่อย่ามาทำเป็นดื้ออีกเลยบ้านนั่นมันก็ไม่มีค่าอะไรแล้ว แม่ยอมให้พวกเราดูแลดีกว่าไหม จะได้ไม่ต้องอยู่คนเดียวแบบนี้ คุณยายตอบแผ่วๆว่า แม่ไม่ได้อยู่คนเดียวอีกแล้ว แม่มีคนดูแลดีมากกว่าที่ลูกเคยทำเสียอีก แล้วกดวางสาย โดยไม่รอฟังคำพูดใด ต่อจากอีกฝั่งดูงอใจโกรธมากโทรหากฤษทันทีและสั่งให้เขากลับไปบ้านยายอีกครั้ง เพื่อเอาเอกสารไปทำเรื่องโอนกรรมสิทธิ์กฤษโผล่มาในเย็นวันถัดมาคราวนี้ ไม่ได้มาตัวเปล่าเขาพกกล้องเล็กๆ ติดมือมาด้วยและแกล้งถามคุณยายด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ผิดปกติว่ายายครับยังจำชื่อหลานได้ไหมยังรู้วันไหมว่าวันนี้วันอะไร คุณยายเริ่มเอะใจ จึงไม่ตอบกฤษยังพยายามยัดคำพูดใส่ปากยายจำผิดเยอะเลยนะผมกลัวว่าจะเป็นอัลไซเมอร์แม่ผมบอกว่าจะพายายไปหาหมอเช็คอีกครั้งดีกว่าจะได้ทำเรื่องผู้ปกครองให้ดูแลแทนคำพูดนั้นทำให้คุณยายตกใจมากเธอเริ่มเข้าใจแล้วว่า พวกเขาจะพยายามยึดอำนาจ การจัดการชีวิตเธอในนามของการเป็นผู้ดูแลตามกฎหมายเธอไม่ยอมเธอหันไปพูดเสียงสั่นว่ายายยังจำได้ดีว่าคนที่ขโมยเงินยายไปเมื่อคราวก่อนคือ อะไร และยังจำได้ว่าคนที่ไม่เคยกลับมาหายายเลยตลอด5 ปีก็คือแม่เอง โสภาเดินเข้ามาพอดี เธอเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดและยกโทรศัพท์ขึ้นถ่ายวิดีโอพร้อมพูดว่าการข่มขู่ผู้สูงอายุเป็นความผิดนะคะฉันมีหลักฐานว่ายายยังสามารถจำได้ดีพูดคุยมีเหตุผล และใช้ชีวิตประจำวันได้เองกฤษหน้าเสียพูดไม่ออกและรีบเดินออกจากบ้านอย่างหัวเสียวันต่อมาคุณยายพาโสภาไปที่ที่ว่าการอำเภออีกครั้งคราวนี้เธอไปเพื่อทำพินัยกรรมอย่างถูกต้องตามกฎหมาย โดยระบุว่าเธอจะไม่ยกบ้านหรือทรัพย์สินใด ให้แก่ลูก หรือหลานที่เคยอดทิ้งเธอแต่จะบริจาคบ้านให้เป็นสถานดูแลผู้สูงอายุของวัดหลังจากที่เธอเสียชีวิตเธอระบุชื่อของป้ามะลิและโสภาไอ วอในพินัยกรรมว่าเป็นผู้จัดการมรดก และดูแลการส่งมอบบ้านตามเจตจำนงเธอลงนามด้วยมือที่มั่นคง และน้ำตาแห่งความโล่งใจเวลาผ่านไปอีกหลายวันคุณยายยังคงทำสวนออกกำลังกายและเข้าร่วมกิจกรรมที่วัดอย่างสม่ำเสมอเธอเริ่มเขียนบันทึกประจำวันเรียนรู้การใช้ไลน์กับโสภาและพูดคุยกับเพื่อนๆที่กลุ่มผู้สูงอายุผ่านวิดีโอคอลเธอเริ่มหัวเราะเสียงดังขึ้นร้องเพลงลูกทุ่งในครัวและเล่าเรื่องอดีต ให้โสภาฟังด้วยแววตาที่เป็นประกายความสุขอย่างเงียบๆนี้ทำให้โสภาน้ำตาซึมทุกครั้งที่นึกถึงช่วงเวลาที่คุณยายล้มอยู่หลังบ้านเพียง ลำพังความเข้มแข็งของหญิงชราผู้หนึ่งที่เคยเกือบตายแต่กลับฟื้นคืนได้ เพราะศรัทธาและแรงใจทำให้เธออยากเป็นพยาบาล ที่ไม่ใช่แค่รักษากายแต่รักษาใจผู้คน ด้วยเช่นกันเย็นวันหนึ่งในขณะที่คุณยายรดน้ำต้นไม้โสภาเดินออกมาถามว่ายายคะถ้าหลานกับลูกยายกลับมาขอโทษจริงๆยายจะให้อภัยไหมคุณยายเงยหน้าขึ้นช้าๆยิ้มแล้วตอบว่าให้อภัยได้เสมอแต่จะไม่ลืมสิ่งที่เขาทำแล้วหันไปรดน้ำต้นมะเขือที่กำลังออกลูกอย่างภูมิใจเป็นคำตอบที่เรียบง่ายแต่หนักแน่นเกินกว่าคำพูดใดๆจะเสริม 3 สัปดาห์หลังจากเหตุการณ์ที่กฤษพยายามข่มขู่คุณยายทิพย์ และล้มเหลวเธอก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและสงบขึ้นทุกวันโสภายังคงอยู่ดูแลอย่างใกล้ชิดกลายเป็นมากกว่าผู้ดูแลแต่เหมือนหลานแท้ๆคนหนึ่งที่คุณยายไม่เคยมีมาก่อนตอนเช้าคุณยายตื่นมาออกกำลังกายเบาๆเดินช้าๆไปรอบบ้านและสวนผักจากนั้นนั่งจิบชาร้อนๆหน้าชานบ้านและอ่านหนังสือธรรมหรือไม่ก็พูดคุยกับป้ามะลิที่มักจะเดินมาหาเป็นประจำกลางวันมีคนจากวัดมารับเธอไปที่กลุ่มผู้สูงวัยทำกิจกรรมทำบุญร้องเพลงเล่นละครสั้นทุกครั้งที่เธอกลับบ้านเธอจะมีรอย ยิ้มและทุกคืนก่อนนอนเธอจะบันทึกเรื่องราวในสมุดเล่มเล็กๆที่โสภาซื้อให้ว่าวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ยายยังอยู่และยังยิ้มได้แต่ความสงบสุขนี้อยู่ได้ไม่นานวันหนึ่งดวงใจและกฤษปรากฏตัวหน้าบ้านอีกครั้งคราวนี้มาในชุดเรียบร้อยพร้อมอมกับกระเช้าผลไม้และรอยยิ้มที่ดูฝืนๆดวงใจเอ่ยว่าแม่เราขอโทษนะที่ผ่านมาไม่ได้ดูแลเลยตอนนี้เราอยากกลับมาดูแลแม่จริงๆเราจะมาช่วยผลัดกันเฝ้าแม่กับกฤษคุณยายทิพย์เงียบไม่ตอบอะไรทันทีเธอมองตาลูกสาวที่ห่างเหินกันไปนานดวงใจพูดต่อแม่ก็คงไม่อยากอยู่กับคนแปลกหน้าตลอด ดับไปใช่ไหมโสภาเขาก็แค่คนดูแลไม่ใช่ลูกหลานจริงๆ โสภายืนนิ่งไม่มีปฏิกิริยาเธอไม่พูดอะไรเพราะเข้าใจดีว่าหน้าที่ของเธอคืออยู่ข้างคุณยายไม่ใช่เจ้าของบ้านคุณยายมองเธอแวบหนึ่งก่อนหันกลับมาหาลูกสาวถ้าแกคิดว่าแม่เป็นแค่ภาระที่ต้องผลัดกันเฝ้าก็ไม่ต้องมาหรอก แม่ไม่ได้อยากให้ใครมานั่งเฝ้าแม่อยากให้ใครสักคนมานั่งฟังหัวใจแม่จริงๆ คำพูดนั้น ทำให้บรรยากาศเงียบลงชั่วขณะกฤษแกล้งทำเป็นเข้าใจแล้วพูดว่างั้นก็ให้โอกาสเราสิครับเราจะดูแลยายให้ดีที่สุดคุณยายยิ้มบางๆก่อนจะเชิญทั้งสองคนเข้าบ้านวันนั้นพวกเขาทำกับข้าวด้วยกันมื้อเย็นดูอบอุ่นแปลกตาแม้จะยังมีบรรยากาศไม่คุ้นเคยแต่คุณยายก็เลือกที่จะเปิดใจเล็กน้อยหลังจากนั้น1 สัปดาห์ดวงใจกับกฤษแวะมาบ่อยขึ้นนำขนมนำผลไม้มาเยี่ยมเอ่ยปากจะซื้อของใช้ให้และเสนอจะพาไปหาหมอทุกอย่างดูดีเกินกว่าจะเป็นเรื่องจริต งอจนวันหนึ่งโสภาแอบเห็นซองเอกสารปึกหนึ่งที่ดวงใจลืมไว้บนโต๊ะในห้องครัวเมื่อเธอเปิดดูพบว่าเป็นเอกสารฟ้องศาลขอเป็นผู้ปกครองแทนในกรณีที่ มารดาเริ่มมีภาวะหลงลืมไม่สามารถจัดการทรัพย์สินได้ด้วยตนเอง พร้อมแนบใบรับรองแพทย์ปลอมที่ระบุว่า มีอาการสับสนในเวลาและสถานที่ไม่สามารถตอบคำถามพื้นฐานได้โสภารู้ทันทีว่าทั้งหมดเป็นแผนการที่วางมาอย่างแยบยลเธอรีบปรึกษากับป้ามะลิและขอความช่วยเหลือจากพระที่วัดใกล้บ้านซึ่งรู้จักกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมายของอำเภอวันถัดมาคุณยายได้รับหมายศาลนัดไปชี้แจงสถานะความสามารถในการดูแลตัวเองซึ่งเป็นเรื่องที่น่าอับอายและสะเทือนใจมากสำหรับหญิงชราโสภาปลอบเธอด้วยคำพูดเบาๆว่ายายไม่ต้องห่วงนะหนูจะอยู่ข้างยายเราจะพิสูจน์ให้ศาลเห็นว่ายายเข้มแข็งแค่ไหนวันไปศาลคุณยายสวมชุดผ้าซิ่นสีดำลายจางๆที่เธอเคยใส่ นาไปวัดบ่อยๆพร้อมถือไม้เท้าเดินอย่างมั่นคงเธอพูดชัดถ้อยชัดคำกับเจ้าหน้าที่บอกชื่อสถานที่อยู่วันเดือนปีเกิดและเล่าให้ฟังถึงกิจวัตรประจำวันพร้อมยื่นสมุดบันทึกประจำวันให้เป็นหลักฐานว่าเธอสามารถใช้ชีวิตเองได้เธอขอให้ศาลพิจารณาว่าคนที่ไม่เคยดูแลแม่เลยไม่ควรมีสิทธิ์มาอ้างว่าเป็นผู้ปกครองด้วยความห่วงใยศาลฟังอย่างตั้งใจและในที่สุดก็มีคำตัดสินว่าไม่อนุญาตให้มีการตั้งผู้ปกครองแทนผู้ร้องไม่มีหลักฐานเพียงพอและขาดคุณสมบัติในการดูแลตามกฎหมาย คำตัดสินนี้ทำให้ดวงใจกับกฤษหน้าซีดเผือดและเดินออกจาก ศาลโดยไม่พูดอะไรโสภากุมมือคุณยายไว้แน่นน้ำตาไหลเงียบๆโดยไม่ต้องมีคำพูดใดคุณยายเพียงพูดว่าคราวนี้แม่รอดแล้ว หลังเหตุการณ์ศาลคุณยายทิพย์ทำหนังสือรับรองเพิ่มเติมเพื่อคุ้มครองทรัพย์สินทั้งหมดให้กับมูลนิธิที่ดูแลผู้สูงอายุโดยระบุว่าหลังเสียชีวิตขอให้นำบ้านและที่ดินไปใช้เป็นศูนย์ดูแลผู้สูงวัยที่ไม่มีลูกหลานข่าวนี้กลายเป็นข่าวเล็กๆที่เผยแพร่ในโซเชียลมีเดียโดยนักข่าวท้องถิ่น ผู้คนพากันชื่นชมในความเข้มแข็งและความเมตตาของคุณยายเรื่องราวของเธอกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้สูงวัยหลายคนกล้าที่จะ พาลุกขึ้นมาเรียกร้องสิทธิ์ของตนเองป้ามะลิกล่าว ในวันหนึ่งว่ายายคือแสงเทียนดวงเล็กๆที่สว่างท่ามกลางบ้านที่มืดมนของใครหลายคน และคุณยายทิพย์ก็ตอบว่าฉันไม่เคยหวังจะส่องแสงให้ใครแค่อยากให้แสงนั้นช่วยตัวเองก่อนตายก็พอ1 เดือนหลังจากคำตัดสินของศาลที่ปฏิเสธการขอเป็นผู้ปกครองแทนของดวงใจและกฤษชีวิตของคุณยายทิพย์กลับเข้าสู่ความสงบอย่างแท้จริงอีกครั้งบ้านไม้หลังเก่าท่ามกลางสวนผักเริ่มมีเสียงหัวเราะของเพื่อนบ้านที่แวะเวียนมาหาบ่อยขึ้นเด็กๆที่เคยวิ่งเล่นผ่านหน้าบ้านเริ่มหยุดทักทายและรับขนมจากคุณยายที่นั่งปั้นขนมต้มมะพร้าวหน้าชานทุกเย็นโสภายังคงอยู่ดูแลอย่างเสมอต้นเสมอปลายเธอไม่ได้เป็นแค่ผู้ดูแลอีกต่อไปแต่กลายเป็นครอบครัวที่แท้จริงของคุณยายใกล้จะถึงวันเกิดปีที่ 75 ของคุณยายโสภาและป้ามะลิช่วยกันจัดเต รียมของเล็กๆน้อยๆเพื่อฉลองอย่างเรียบง่ายพวกเขาเตรียมพวงมาลัยดอกมะลิขนมถ้วยข้าวเหนียวมะม่วงและเชิญพระจากวัดมาทำบุญเล็กๆที่บ้านคุณยายไม่เคยคิดว่าชีวิต ในวัยชราของเธอจะมีใครใส่ใจถึงขนาดนี้เช้าวันงานทำบุญแสงแดดสาดลงมาอ่อนๆท่ามกลางเสียงนกร้องเบาๆพระสงฆ์สี่รูปเดินมาถึงหน้าบ้านพร้อมเสียงสวดที่ทำให้บรรยากาศชุ่มเย็นอย่างประหลาดหลังพิธีคุณยายนั่งลงบนเสื่อหน้าชานยกมือไหว้พระด้วยน้ำตาไหลเงียบๆยายไม่เคยคิดว่าจะมีวันนี้วันที่ได้หัวเราะร้องไห้เพราะดีใจไม่ใช่เพราะเสียใจอีกต่อไปเธอพูดเบา หาโสภานั่งลงข้างๆแล้วกุมมือคุณยายไว้แน่น เพราะยายเลือกจะมีชีวิตอยู่ต่อไงเขาไม่ยอมแพ้ให้กับใครหรือแม้แต่หัวใจของตัวเองป้ามะลิที่นั่งอยู่ไม่ไกลก็พูดแทรกขึ้นว่ายายคือแรงบันดาลใจให้ฉันและคนอื่นอีกหลายคนเสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นตามมาด้วยรอยยิ้มที่เปล่งประกายยิ่งกว่าทองวันรุ่งขึ้นคุณยายตัดสินใจไปที่วัดกับโสภา เธอได้พบกับเจ้าอาวาสที่เคยให้คำแนะนำเมื่อตอนเริ่มต้นเข้ากลุ่มผู้สูงอายุเธอเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นรวมถึงแผนการมอบบ้านให้เป็นที่พักชั่วคราวของคนชราเจ้าอาวาสรับฟังอย่างตั้งใจและกล่าวว่าโยมสร้างบุญให้ตัวเองด้วยมือเปล่านี่คือธรรมะที่แท้จริงจากนั้นท่านแนะนำให้คุณยายเขียนจดหมายแสดงเจตจำนงชัดเจน ถึงการมอบบ้านและที่ดินหลังเสียชีวิตให้กับวัดพร้อมแนบพินัยกรรมที่ทำไว้ก่อนหน้าโสภาช่วยพิมพ์และจัดเก็บเอกสารทั้งหมดอย่างเรียบร้อยเย็นวันเดียวกันคุณยายเดินไปรอบบ้านด้วยสายตาอ่อนโยนเธอมองต้นมะม่วงที่ น่เคยปลูกกับสามีเมื่อ 40 ปีก่อนมองชั้นไม้ที่เต็มไปด้วยสมุดบันทึก และพระเครื่องเก่าๆ เธอนั่งลงบนม้า นั่งตัวเล็กใต้ร่มไม้แล้วหลับตานิ่ง ที่นี่ไม่ใช่แค่บ้าน แต่มันคือชีวิตของฉันทุกช่วงวัยฉันจะไม่ยอมให้ใครมาพรากมันไปโดยไม่มีคุณค่า เธอพูดกับตัวเองเบาๆโสภาที่เดินมารดน้ำต้นไม้ใกล้ได้ยิน จึงยิ้มแล้วตอบและไม่มีใครจะเอาความทรงจำของยายไปได้ด้วยค่ะ คืนวันนั้นคุณยายเขียนจดหมายจานอย่างถึงหลานอีก2คนที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศ คนหนึ่งอยู่ในสหรัฐอีกคนอยู่ที่ออสเตรเลียเธอเล่าว่าเธอสบายดีไม่ต้องห่วง และขอบคุณที่พวกเขายังส่งการ์ดอวยพรมาให้ทุกปีแม้จะไม่ได้กลับมา เธอแนบภาพถ่ายงานวันเกิดไว้ในพร้อมข้อความว่ายายยังยิ้มได้ เพราะมีคนดีๆอยู่ข้างๆ2 วันถัดมา คุณยายได้รับโทรศัพท์จากลูกชายคนเล็กที่เธอไม่ได้ติดต่อมาหลายปีเขาร้องไห้ผ่านสายบอกว่า เขาเห็นข่าวที่มีคนแชร์ในโซเชียลว่าแม่เขาเกือบถูกลูกสาวฟ้องเป็นผู้ปกครองแล้วเกือบเสียบ้านไป เขาขอโทษและบอกว่าจะบินกลับมาเยี่ยมทันทีคุณยายนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนตอบว่า ถ้าจะกลับมาเพื่อขอโทษยายให้อภัยแล้ว แต่ถ้าจะกลับมาเพื่อหวังอะไรจากยายก็ไม่ต้องลำบากนะลูก น้ำเสียงเธอนุ่มนวลแต่แน่นหนักลูกชายเงียบไปนานก่อนพูดเพียงว่าผมอยากกลับมาเพราะผมคิดถึงแม่ครับแม่ไม่ต้องให้ผมอะไรเลยผมแค่อยากกลับมาอยู่ข้างแม่วันกลับมาของลูกชายเป็นวันที่คุณยายยิ้มทั้งวันโสภาเห็นแล้วน้ำตาซึมลูกชายคุกเข่าลงกับพื้นหน้าบ้านไหว้แม่น้ำตาเขาไหลไม่ขาดสาย ผมผิดไปเยอะมากครับแม่ผมมัวแต่ไล่ตามความฝันจนลืมว่าคนที่ให้ ชีวิตผมรออยู่ที่นี่คุณยายลูบศีรษะลูกชายแล้วพูดเพียงว่า กลับมาแล้วก็ดีแล้วลูกไม่ต้องพูดอะไรอีกแค่กลับมาก็พอหลังจากวันนั้นลูกชายช่วยโสภาดูแลแม่ในบางวันพวกเขาแบ่งหน้าที่กันอย่างไม่เป็นทางการแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นคุณยายทิพย์บอกกับเจ้าอาวาสในวันหนึ่งว่าชีวิตของคนแก่คนหนึ่งไม่ต้องการอะไรเกินไปกว่าการมีคนอยู่ข้างๆจริงๆสักคนก็พอก่อนจะยิ้มและพนมมือไหว้พระด้วยใจที่สงบเย็นวันหนึ่งคุณยายเดินออกไปยืนที่ริมรั้วมองท้องฟ้ายามพลบค่ำสีส้มแดงของแสงสุดท้ายของวันกระทบกับใบไม้พลิ้วไหวเธอหันไป มองบ้านที่เธอสร้างมากับมือค่อยๆยิ้มด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความรักบ้านหลังนี้เคยมีแต่ความเงียบแต่ตอนนี้มีทั้งเสียงหัวเราะเสียงเด็กเสียงธรรมะและเสียงของใจที่หายเศร้าเธอพูดเบาๆโสภาเดินมายืนข้างๆแล้วพูดว่าทุกเสียงเริ่มจากการที่ยายเลือกจะไม่ยอมแพ้คุณยายพยักหน้าแล้วพูดต่อ บางครั้งคนเราก็ไม่ได้ตายเพราะโรคหรอกแต่ตายเพราะไม่มีใครให้รู้สึกว่า เราเป็นคนสำคัญ2 วันถัดมาคุณยายตื่นมาแต่เช้าเหมือนทุกวันเธอใส่บาตรหน้าบ้านกับโสภาแล้วนั่งเขียนบันทึกประจำวันอีกหน้าหน้านั้นเขียนว่าฉันยังอยู่ยังยิ้มได้และยังรักชีวิตนี้มากกว่าที่เคยและในหน้าถัดไปเธอเขียนเพียงหนึ่งประโยคถ้าฉันจากไปวันใดโปรดจำไว้ว่าฉันไม่ได้ไปอย่างเดียวดายแต่ไปด้วยหัวใจที่อิ่มเต็ม ทันทีที่เธอวางปากกาลงเธอหลับตาเอนตัวลงพิงเก้าอี้ไม้ใต้ต้นมะม่วงและยิ้มเบาๆก่อนที่ลมหายใจจะหยุดลงอย่างสงบในอ้อม แขนของลมเย็นและแสงแดดเช้านั้นโสภามาเจอเธอในเวลาไม่นานหลังจากนั้น เธอไม่ร้องไห้เพียงแค่นั่งลงข้างๆกุมมือคุณยายแล้วพูดเบาๆว่ายายเดินทางดีๆนะคะหนูจะดูแลบ้านหลังนี้ให้ดีที่สุด งานศพของคุณยายทิพย์จัดขึ้นเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยผู้คนที่เธอเคยให้คุณค่าไว้ ในชีวิตไม่มีพวงหรีดหรูไม่มีพิธีใหญ่ โตแต่เต็มไปด้วยเสียงสวดมนต์คำอธิษฐานและความเงียบงันที่เต็มไปด้วยความรักทุกคนที่มางานต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ายายจากไปอย่างสมศักดิ์ศรีและที่หน้าบ้านไม้หลังเก่านั้นป้ายไม้เล็กๆถูกติดไว้พร้อมข้อความว่าบ้านหลังนี้จะยังคงเป็นที่พักของหัวใจที่เคยโดดเดี่ยวและกำลังมองหาแสงสว่าง ท่ามกลางต้นมะม่วงและกลิ่นดินเปียกในยามเช้าเสียงหัวเราะของคุณยายทิพย์ยังคงก้องอยู่ในใจของทุกคนที่ได้สัมผัสเธอเสมอ